สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวนิยายวายอีกแล้วจ้า วันนี้จะมารีวิวนิยายวายเรื่องขอเหตุผลดีๆที่ทำให้ตุ๊ดวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทะลุมิติมาอยู่ในร่างชายชาตรีของประมุขพรรคมารค่ะ เรื่องนี้นะบอกเลยว่าขายขำค่ะ ใครชอบแนวนี้มาอ่านเลย มันเป็นแนวเทพเซียนนะ เราขอเกริ่นเลยละกัน ขอสปอยเลยเนาะ เรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องของอ่าเป็นสาวประเภทสองคนหนึ่งชื่อน้องๆนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะ เรื่องนี้นะคือคุณน้องๆเขาเนี่ยเขาอะต้องการจะไปประกวดที่เวทีเวทีหนึ่งนะคะ เพื่อจะเอาเงินรางวัลเนี่ยจะไปเฉาะกีของเขาออกเนาะ ก็เป็นสาวเป็นนางเขาก็อยากให้แต่งไปผ่าตัดแต่งเติมของเขาแหละ เขาก็ชอบนะ เขาก็ตั้งใจว่าเขาจะไปประกวดเวทีนี้ให้ได้เนาะ ในระหว่างนี้เขาก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาแต่งนิยายเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องยุทธภพสีชมพูนะคะ เรื่องนี้นะจะเป็นแนวคล้ายๆว่าที่เพื่อนเขาแต่งเนี่ยก็แต่งแบบว่าเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นสาวน่าสงสารแล้วอยู่ๆก็ได้ไปอยู่ในพักพักหนึ่งแล้วก็ไปเจอคนที่มาหลงรักอ่ะ สี่สิบแปด คนใครๆก็หลงรักไม่ว่าจะเป็นเทพเซียนอยู่หรือผู้เก่งกาจในยุทธภพที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าคุณน้องๆเขาบอกว่ามันไม่ make sense นะแต่งอะไรอย่างนี้เพื่อนแกก็บอกว่าเขาแต่งตามสนองนิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีตัวละครหนึ่งนะคะที่คุณน้องๆเขาอ่านแล้วเขาชอบมากก็คือเป็นประมุขพรรคมารชื่อลู่หวังฟางนะคะ ประมุขพรรคมารคนนี้นะคะเป็นคนเดียวที่คุณน้องเขาชอบเพราะว่าเขาไม่ได้ไปหลงรักนางเอกในตามในเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าคนนี้เลิศเพราะว่าดูแบบเป็นคนที่แบบดุร้ายคนนิ่งขรึมโหดร้ายไม่สนใจเรื่องพวกนี้อะไรอย่างนี้ต่อมาระหว่างนั้นที่เขาได้ไปประกวดอยู่ๆกำลังประกาศชื่อเขานะคะว่าเออคุณน้องๆให้ออกมาแบบว่าเฉิดฉายบนเวทีแล้วอยู่ดีๆค่ะตุ้มขึ้นมาเวทีล้มทับตายค่ะเรียบร้อยแล้วตื่นขึ้นมาก็คือมาอยู่ในร่างของใครรู้ไหมคะมาอยู่ในร่างของลู่หวังฟางที่เป็นประมุขพรรคมารที่ครองพิภพมารน่ะแล้วด้วยความที่ว่าลู่หวังฟางอ่ะประมุขพรรคมารคนนี้จะเป็นคนที่โหดร้ายเป็นคนขรึมอะไรเงี้ยแล้วคุณเขาเป็นสาวประเภทสองจะมาแบบจะต้องมาตีขรึมอ่ะฉันก็ขำมากเพราะในใจคือแบบโอ้ผู้ชายคนที่มาต่อสู้หล่อทั้งนั้นเลยแต่ข้างหน้าต้องต้องเงียบขรึมจะต้องไม่หลุด character ตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะทีนี้ก็มาอ่านดูนะคะว่าแล้วพระเอกอะเป็นใครประมุขพรรคมารเขาเนี่ยมาเป็นนายเอกของเรื่องนี้ได้ยังไงแล้วเพื่อนก็คือแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าไปเปลี่ยนแปลงอยู่ในแบบภพมารอ่ะเพื่อนใส่รองเท้าสีแดงส้นสูงปรี๊ดเลยนะคะซึ่งทุกคนก็บอก ตื่นตาตื่นใจไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยประมุขพรรคมารไม่ควรใส่ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้จักว่าส้นสูงสีแดงเนี่ยเป็นอะไร รู้แต่ว่าประมุขพรรคมารเก่งกาจมากสามารถยืนได้อยู่บนที่เป็นไม้ที่เป็นแหลมๆอะเล็กนิดเดียวยืนได้เป็นคนที่มีวิชาเก่งกล้าอะไรประมาณนี้นะอ่ะขายขำค่ะเรื่องนี้สนุกสนานเฮฮามีการตีพิมพ์ด้วยนะและเห็นว่ามีการไป เขียนในในเว็บ comic เว็บตูนอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะอ่ะอยากให้ทุกคนไปอ่านนะในแอป ReadAWrite เนี่ยเดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้ด้านล่างยังไงอ่านแล้วถ้าชอบหรือว่าอ่านแล้วแบบสนุกจังเลยมาเมาส์มอยซอยแปดกันได้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะเราเป็นคนรีวิวมือใหม่แล้วก็จะลงหลายๆอย่างถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้เราหน่อยนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันเรื่องหน้าสวัสดีค่ะถ้าพูดเร็วไปก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆ